สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนัทธินิสาอีกเช่นเคยนะคะ ในในรายการ ESAN LMI REPORT ตอนที่ สิบ มื้อนี้ต้องเป็นตอนพิเศษแน่เลย แต่ว่ามื้อนี้เฮาอยู่ไสค่ะ ตึกเรียนก็มีนักศึกษาก็มี ต้องมีแขกมาเยี่ยมรายการของเฮาแน่เลย <laughs> ตื่นเต้นผู้ใดสิมาเยี่ยมรายการเฮาเชิญไปพบกับคุณพองพันธ์ได้เลยจ้า
ความดี วัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้สืบทอดต่อมา แก่นขอนเมืองนครขอนแก่น
สวัสดีค่ะ พองพันธ์หนุนนัทค่ะ ESAN LMI REPORT ตอนที่
แน่น
สิบ ประจำวันอังคารที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เราออกนอกสถานที่เพื่อมาทำอะไรบางอย่างที่พิเศษพิเศษ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับน้องๆวัยเรียนในยุค New Normal นะคะ เชิญแขกรับเชิญของเราดีกว่าเนาะ เชิญพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะค่ะ งั้นเรามาต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัชนีบุญละครนะคะ ชื่อเล่นน้องนีโม่นะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชั้นปีที่สี่ สาขาอ่าวิชาสถาปัตยกรรมนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมน้องนีโม่ถึงเลือกเรียนสถาปัตย์อะคะ
ก็จริงๆแล้วตอนม หกอะค่ะเรียนสายวิทย์คณิตมาแล้วคราวเนี้ยคือคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นค่ะแล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าเอออยากอยากจะให้เราอะมาเรียนที่นี่เพื่อจะได้อยู่กับอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยดูว่าเอ๊ะสาขาไหนที่เราสามารถลงเรียนได้ก็ตอนแรกมันก็มีสองช้อยอะค่ะว่าเราจะลงเรียนอ่าสาขาสถาปัตย์หรือเราจะเรียนศิลปกรรมอะก็เลยปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาอะค่ะ อ่าซึ่งขณะนั้นอาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่าอ่าวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยอ่าถ้าเรียนแล้วจบมาแล้วเนี่ยมันจะหางานได้ค่อนข้างง่ายกว่าวิชาศิลปกรรมอะค่ะคือศิลปกรรมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แบบเป็นส่วนน้อยอะค่ะที่จะแบบว่าจบไปแล้วเป็นศิลปินแล้วมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยแบบว่าห่วงอนาคตเราว่าเออยังไงสาขาเนี้ยเราก็จบมาเรามีงานทำนะแล้วเราสามารถแบบว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับสาขาวิชาอื่นค่อนข้างที่จะแบบง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจ้ะ อืมจ้ะ
ถึงแบบว่าจะเรียนหนักก็เถอะแต่ว่าแบบมันก็คุ้มค่าสำหรับการเรียนของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ ดีมากเลยนะ แล้วน้องนีโม่เนี่ยมีการเตรียมตัวยังไง คือเรียนวิทย์คณิตมาใช่ไหมแล้วพี่พี่รู้สึกสเอ่อแปลกใจมาก
ใช่ค่ะ
สถาปัตย์เนี่ยมันคือความแบบลงตัวของวิทย์กับศิลป์
ใช่
ทำไมถึงเป็นคนที่เรียนวิทย์แล้วแบบวาดรูปได้ด้วยเหรอ หรือว่าตอนเรียนเนี่ยต้องมีการวางแผนการเรียนไหมว่าเน้นหนักวิชาอะไร แล้วก็ อ่านหนังสือหรือการเตรียมตัวตั้งแต่มไหน
อืมจริงๆแล้วอ่า ที่คิดจะเรียนนะคะก็คือตั้งแต่มต้นเนี่ยเราคิดแล้วว่าเราอะจะไปสายศิลป์เพราะว่าเราแบบว่าเราชอบวาดรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบวาดรูปมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเพื่อนแบบเอ้ยวาดรูปสวยจังบางทีเพื่อนก็แบบว่าแบบว่ามาจ้างให้วาดให้หรือบางทีก็ขอให้วาดรูปให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออเรามี skill วาดรูปนะตั้งแต่มต้นอะไรเงี้ยพอมามปลายอะตอนแรกอะเราตั้งใจจะเข้าสายศิลป์แต่คุณแม่ขอว่าเรียนวิทย์คณิตให้แม่ได้ไหมลูก
อืม
หนูก็เลยว่าอ่ะโอเคเราเรียนได้หนูก็เลยอ่ะโอเคแม่บอกว่าอ่ะเรียนคณิตอ่าวิทย์คณิตก็ได้ อ่าพอจบม หก แล้วมันก็ยังสอบอ่าของคณะที่เป็นแบบพวกสายศิลป์ได้อย่างเช่นสอบของศิลปกรรมก็ได้นะ
อืม อ่า
แต่มันก็จะมี choice เลือกอื่นว่าพวกอ่าสาขาทางแบบ อ่าวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรเงี้ยคุณก็สามารถลงได้ถ้าสมมติว่าเรียนมปลายแล้วเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย
อืมจ้ะ
ก็เลยเรียนวิทย์คณิตให้คุณแม่แล้วส่วนแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งการวาดรูปอะค่ะก็ฝึกมาเรื่อยๆว่าเออเราชอบอันไหนหรือแบบว่าเราฝึกไปแล้วอันนี้แบบเออโอเคเราวาดสวยแล้วเราก็ลองแบบใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนอ่าในการเตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างจะกระชั้นชิดนิดนึงเพราะว่าเราอะคือใจอะเราไปทางทางวาดรูปเนาะแล้วพอจะต้องมาเรียนเนี่ยเราก็ต้องแบบเอ้ยเรา จะเรียนสถาปัตย์เราก็ต้องหาอ่าอันดับแรกก็คือ อ่าหาพื้นฐานความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถาปัตย์ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจ้ะ
ว่าเออเราว่าเออเราโอเคไหม
อืม
มันเกี่ยวกับการออกแบบอาคารแล้วมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอเราอ่านแล้วเออเราน่าจะไปทางนี้ได้อะไรเงี้ยเราก็โอเคเตรียมแต่สำหรับน้องๆนะคะที่ต้องการแบบว่าอยากจะรู้ว่าเรียนสถาปัตย์เป็นยังไงหรือชื่นชอบวิชาไอสาขาสถาปัตย์จริงหรือเปล่าเนี่ยก็ แนะนำนะคะให้แบบว่าศึกษาดีๆเตรียมตัวดีๆนะคะอย่างพวกอ่าอันนี้ก็จะแบบมีเพื่อนนะคะที่แบบเขาแบบ อ่าไปเรียนอ่าไปเตรียมตัวกับพวกสถาบันติวอย่างที่มออื่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะแบบว่า
อ่า อ่าจ้ะ
train พื้นฐานทางด้านสถาปัตย์มาค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วพอเราอ่ะเราแค่แบบอ่านเอง ศึกษาเองอะไรเงี้ยบางทีมันไม่พออะค่ะ
อ่า
เพราะว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเขาจะบอกเราได้ว่าเวลาเข้ามาเรียนมหาลัยจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
ซึ่งเราก็แบบเออจะลำบากในตอนช่วงแรกเพราะว่าเพื่อนเขาแบบเวลาอาจารย์สอนอะไรเนี่ยเขาก็ get ไวมาก
อืม
เราก็แบบเอ๊ะอะไรยังไงเราต้องแบบทบมากลับมาทบทวนอีกทีเราถึงจะแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ก็เลยว่าถ้าน้องสนใจจริงๆแนะนำเลยนะคะว่าให้แบบไปศึกษาแบบหรือแบบมีติวเตอร์หรือมีคนที่แบบว่าเรียนสาขานี้ให้คำแนะนำจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราแบบ ติวเองเงี้ยค่ะในบางเรื่องเราไม่เข้าใจหรือบางเนื้อหาเงี้ยค่ะมันไม่มีคนชี้แนะว่าแนวทางในการเรียนมันเป็นยังไงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคณะอื่นมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ คะแนนวิชาของการเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสอบเนาะคะข้อกาข้อเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วไปแต่ว่าคณะเนี้ย
จ้ะ
คะแนนที่ตัดเกรดส่วนใหญ่มาจากงานที่จะต้องทำส่ง
อ่าจ้ะ
ก็จะมีโปรเจกต์นะคะอย่างอ่าหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งเทอมการศึกษานะคะหนึ่งก็จะมีชิ้นงานให้ทำสองชิ้นโดยในวิชาหลักอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคะแนนก็คือแบบมีแต่งานเลยนะคะไม่มีสอบข้อเขียนอะไรเงี้ยก็คืออาจารย์ก็รู้ว่าให้โจทย์มาแล้วก็ให้เราไปออกแบบเอาความคิดเราเนี่ยออกแบบมาแล้วก็สมมติว่าอยู่บนกฎเกณฑ์หรือพื้นฐานเนื้อหาที่อาจารย์สอนมาเงี้ยค่ะถ้าบอกโอเคครบถ้วนสมบูรณ์อะไรเงี้ยเราก็จะได้คะแนนเยอะแต่ว่าถ้าแบบว่าเราแบบตกตรงนั้นตกตรงนี้อะไรเงี้ยมันคะแนนมันก็จะลด
อ่า อืม อืม จ้ะ
ลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อื ม
มันไม่ใช่ว่าเราอ่านหนังสือจำแล้วเราไปเขียนตอบในข้อสอบมันคือจากการที่เราจะต้องคิดออกมาเป็นงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า จ้ะ จ้ะ อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ยากสำหรับ น้องอ่ะสำหรับน้องมปลายอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากเรียนสถาปัตย์ซึ่ง image ของของเด็กมปลายที่จะมาเรียนมหาลัยสถาปัตย์เขาอ่าส่วนหนึ่งก็คือเอ้ยมันเท่ดีหรือเราชอบวาดรูปหรือ
อ่า จ้ะ
อ่าเราแบบอาจจะมาทางสายนี้อะไรเงี้ยแต่ให้ไปทบทวนดีๆนะคะว่า มันไม่ใช่แค่วาดรูปสวยแล้วมาเรียนคณะนี้ได้คือหนึ่งคุณจะต้อง create งานได้ สอง ในเรื่องของการวาด perspective อาคารหรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องแม่นถ้าสามถ้าเป็นของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแนะนำว่าให้ฝึกเทคนิคการใช้สีน้ำมาก่อนจะ
อืม
สบายในวิชาเรียนนะคะเพราะมันได้ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสุดท้ายเลย แล้วก็อ่าในเรื่องของพวกวิชาคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยก็จะมีนะคะก็คือในเรื่องของการคำนวณหรือกฎของฟิสิกส์เกี่ยวกับ
อืม จ้ะ อ่า
การรับแรงของอาคารอะไรเงี้ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
อ่าจ้ะจ้ะ
อ่า ก็จะมีหลายสายเนาะก็จะมีพวกอ่าน้องมปลายที่เรียนสายวิทย์คณิตมาหรืออ่าที่เรียนจบเทคนิคมาอะไรเงี้ยซึ่งสองสองสายเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันถ้าจะให้แนะนำสายวิทย์คณิตก็คืออ่าให้ไปติวพื้นฐานสถาปัตย์เพิ่ม
จ้ะ จ้ะ
ถ้าเป็นน้องแบบคณะเทคนิคสายสถาปัตย์มาแล้วเนี่ย ให้ไปเน้นภาษาเพิ่มเพราะว่า เห็นมาเยอะค่ะรุ่นน้องเพื่อนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะอ่อนเรื่องภาษาอังกฤษซึ่ง
อืม
ตอนนี้คือเน้นภาษาอังกฤษเยอะมากซึ่ง
อืม
ก็แบบเพื่อนก็แบบได้คะแนนน้อยหรือตกไปหลายคนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทบทวนเพราะว่าแต่ว่าเพราะว่าไอ้ น้องที่เรียนเทคนิคมาพื้นฐานเขา ด้านสถาปัตย์เขาแน่นแต่ว่าเขาจะมาอ่อนในเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องการคำนวณเงี้ยค่ะ
อืมอืมจ้ะ จ้ะ จ้ะ โอเค
ค่ะก็ประมาณนี้
อืมอ่าที่ฟังมาเนี่ยคือ คุณครูครูที่ปรึกษานี่หมายถึงครูแนะแนวที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ
ก็ทั้งครูแนะแนวด้วยแล้วก็อาจารย์อ่าประจำชั้น
อืม
ค่ะแล้วก็อาจารย์ที่สอนศิลปะด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าแกก็แบบเออมีมีคือแกผ่านมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแกเคยเป็นว่าเออศิลปกรรมมาแล้วแบบว่าเคยศึกษาด้านสถาปัตย์ซึ่งซึ่งอาจารย์ท่านเนี้ยก็เป็นคนที่แนะนำสถาปัตย์มาเหมือนกันแกก็บอกว่าเออมีหนังสือคู่มือสถาปัตย์นะลองเอาไปอ่านไหมอะไรเงี้ยเผื่อเราจะแบบว่าชอบมากกว่าที่แบบว่า
อืม อืมจ้ะ
วาดรูปอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็แบบว่าเออพยายามให้
อืม
choice เราว่าเออเราจะตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจารย์ก็เลือกที่จะให้ข้อมูลแบบว่าเอออันไหนดีกว่าอาจารย์เห็นว่าอันนี้มันมีโอกาสที่เราจะหางานได้ง่ายกว่าในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
อ่าแต่ว่าถึงเราจะไม่ทำงานในออฟฟิศเป็นสถาปนิกแต่ว่าความรู้ที่ได้มามันคือแบบมันใช้ได้หมดเลย
อืมอ่ะ จ้ะ แล้วทำไมครูถึงรู้ล่ะว่าหนูอะชอบสถาปัตย์
เอ่อเพราะว่าอาจารย์เห็นว่าส่วนส่วนใหญ่นะคะเด็กเด็กที่อ่า เก่งพวกวาดรูปไปทางหัวศิลปะอะไรอย่างนี้เนาะเขาจะไม่เก่งด้านคณิตศาสตร์หรือภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยได้แต่ว่าอาจารย์เห็นว่าโอเคเราเราได้เราได้คณิตศาสตร์ด้วยได้ภาษาด้วย
ค่ะ อ่า อ่า จ้ะ จ้ะ อืมอืม
แล้วก็ได้อ่าวาดรูปก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยเออเธอน่าจะลองเรียนคณะนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ว่าเออเพราะว่าเราเราไปได้หัวเราไปได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์บอกเออก็น่าจะลองดูเพราะว่า แบบมันอาจจะยากหน่อยแต่เราก็เลยแบบเออก็ลองดูสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมจ้ะโอเคแล้ว อ่ะเราพูดเรื่องแบบค่อนข้างจริงจังแล้วนะคราวนี้ถามถึงเรื่องแบบ
<laughs>
เวลาว่างเนี้ยน้องนีโม่ทำอะไรจ๊ะ
ส่วนใหญ่เวลาว่างก็ ถ้าแบบว่างยาวๆเลยเงี้ยก็จะแบบหาอะไร ทำอะค่ะอย่างเช่นวาดรูปหรือเราแบบอาจจะฟังเพลงไปด้วยวาดรูปไปด้วยหรือแบบ ศึกษาแบบพวกที่แบบว่าเกี่ยวกับงานศิลปะแนวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเออเขาทำงานศิลปะอะไรอย่างงี้ใหม่ๆแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นในเรื่องของด้านสถาปัตย์อย่างเงี้ยก็ก็จะไปดูพวก
อืม
อ่างานโครงสร้างงานระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราแบบว่าเออให้เราเข้าใจมากขึ้นในการออกแบบอาคารไม่ใช่ว่าแค่แบบออกมาแบบหน้าตาสวยแต่ใช้งานจริงๆไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งจากว่างจากการเรียนก็จะทำพาร์ทไทม์ค่ะมาโดยมาทำที่คาเฟ่เนี่ยค่ะก็ช่วยว่าเออดูมันก็แบบทำให้เรารู้ว่าเออการบริหารจัดการเป็นยังไงถ้าในอนาคตเราจะอยากจะออกแบบคาเฟ่ของเราเองหรือจะออกแบบอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่า
อืมอืม อืม อ่า
ไม่ใช่แค่ออกแบบสวยแต่เราต้องบริหารให้เป็นด้วยว่าเออมันมียังไงการรับแขกยังไงคิดตังยังไงคุณจะต้องสต็อกของยังไงแล้วพื้นที่การใช้งานจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง
อืม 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 อืม
ซึ่งบางทีในเรื่องเนี่ยของอ่าการเรียนสถาปัตย์เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบางทีการออกแบบพื้นที่อะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณไม่ได้มีความเข้าใจในการใช้งานพื้นที่นั้นจริงๆบางทีมันก็แบบ มันก็เฟลค่ะคือมัน
อืม
มันมันมันไม่ใช่มันสวยจริงแต่ว่ามันใช้งานจริงๆไม่ได้เพราะคุณไม่เข้าใจในการใช้พื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
จ้าโอเค หลังจากที่เรียนจบแล้วอ่ะน้องนีโม่อยากทำอะไรอ่ะเป็นสถาปนิกไหม
ก็คิดว่านะคะหลังหลังเรียนจบแล้วเนี่ยก็อยากจะสอบใบประกอบวิชาชีพไว้อ่าเผื่อแบบว่าเราจะได้ใช้ในอนาคตแต่ว่าไม่ได้มีแผนว่าจะไปแบบเป็นสถาปนิกจริงๆหรือว่าไปอยู่ในออฟฟิศสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราคิดว่าแนวเราน่าจะแบบว่ากลับไปที่บ้าน
อืม
ไปทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเรียนแล้วก็หาประสบการณ์ไปด้วยว่าเอ้ยถ้าเราสมมติอยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามีที่อยู่เงี้ยเราควรจะทำเป็นอะไร
อืมจ้ะ
ซึ่งไอ้ที่เรียนมาสายเนี้ยก็คือแบบได้ใช้หมดเลยอะค่ะก็คือตั้งแต่วิเคราะห์ว่าเรามีที่ดินแล้วที่ดินของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืม อืม
ค่ะแล้วก็แบบสมมุติว่าอย่างที่บ้านเนี่ยค่ะก็มีโครงการก็คุยไปกับน้องชายว่าเออเราอยากจะเปิดเป็นแบบเป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีคาเฟ่แล้วก็แบบเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบคาเฟ่ทุกท้องนาที่แบบว่าชมวิถีเศรษฐกิจพอเพียงไปด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะไปแบบกลับไปปลูกข้าวทำไร่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม จ้ะ
ควบคู่กับการทำคาเฟ่หรือหารายได้ทางอื่นไปด้วย
อืม
นอกจากการแบบปลูกข้าวปลูกผักอะไรอย่างนี้อย่างเดียวก็มีแผนว่าจะทำทำทำในส่วนนี้ค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นสถาปนิกจริงๆก็อาจจะแค่แบบช่วงแรกที่แบบต้องเก็บเงินไปลงทุนของตัวเองแล้วก็ศึกษาหาประสบการณ์จากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมจ้ะ
ก็อยากจะไปทำที่บ้านเพราะว่ารู้สึกว่าทำเป็นนายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันแบบรู้สึกดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ย
อา จ้ะ โอ้ นี่เป็นแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่เลยนะ ใน Gen นี้เลยนะคะ ที่อยากจะเป็นนายของตัวเองเนาะ สำหรับ โอ้ย สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ข้อคิดเรียนรู้จากน้องนีโม่เยอะเลย ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ วันนี้เราจะรบกวนแขกรับเชิญเพียงเราเพียงเท่านี้นะคะ อ่า แต่ก่อนอื่นก่อนจะลาจากกันไปนะคะ ยังไงก็ต้องจองตั๋วไว้ก่อนเนาะ จองตัวน้องนีโม่ไว้ออกแบบเรือนหอให้พี่นะจ๊ะ
<laughs> ได้ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสำหรับน้องๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่สนใจอยากเรียนสถาปัตย์เหมือนพี่นีโม่นะคะ ก็ได้ความรู้มาในไปเพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะ ว่าจะสอบเข้าคณะสถาปัตยกรรมต้องทำอะไรบ้างนะคะ เรียนในสิ่งที่เราชอบและถนัดที่สุดนะคะ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ค่ะ ย่อมสำเร็จเสมอนะคะ ท้ายนี้นะคะ ฝากให้คุณผู้ชมค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง อยู่เสมอห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากพวกเราชาวศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ESAN LMI Report นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ และอ๋อ ลืมไม่ได้เลย ขอบคุณนะคะสำหรับสถานที่ร้านโคเนโกะ คอฟฟี่นะคะ Cafe and Restaurant หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในทุกวันอังคารนะคะ เวลา สิบนาฬิกานะคะ ในทุกสัปดาห์ที่สองและสี่ของเดือนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
น้องนีโม่นี่สุดยอดเลยจ้า จังใดก็อย่าลืมเด้อ กดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe คือเก่าเด้อจ้า ไลค์เลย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 